สวัสดีครับอยู่กับผม NoteSecret นะครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วกับเกม Seven Knights 2 นะครับผมหลังจากที่ รอเกมอัพ patch กันมานานนะครับ มากกว่า 2 อาทิตย์กันเลยทีเดียวนะครับผม <laughs> ก็โอเค วันนี้ก็ได้เกมได้อัพบทที่ 11 มาแล้วนะครับ พร้อมกับ raid เนาะ raid 8 คน นี่ผมยังไม่ได้เคยลงเลยนะ raid 8 คนนะครับ ชั้น 11 ถึง 15 นะครับผมแล้วก็ มีโหมดใหม่คือโหมดกระดานนั่นเองนะครับผมโหมดกระดานนี่ก็จะเป็นเหมือนโหมดเนื้อเรื่องโหมดเนื้อเรื่อง ของตัวละครที่จะเข้าใหม่นะครับ ซึ่งในระดับสุดท้ายเนี่ยผมว่ามันก็โหดเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยอย่างระดับสุดท้ายของเมลคีเนี่ย พลังต่อสู้แนะนำคือ 178,000 เนี่ยถือว่าต้องมีของในระดับหนึ่งเลยนะครับถึงจะผ่านได้นะ ก็ วันนี้ก็จะมาทำ ไกด์คร่าวๆแล้วกันนะก็คือเหมือนไม่ได้อะไรมากนะครับผมมาแชร์ทีมแล้วกันที่ผมเล่นผ่านนะครับประมาณนี้ แล้วก็คือเป็นทีมที่ safe มากๆ safe มากๆก็คือแบบว่าตายยาก ประมาณนี้นะครับ โอเค ไปเราก็แนะนำตัวกันก่อนเลย ตัวแรกครับผม เริ่มจากแท้งกันก่อนเลยครับแท้งครับผมแน่นอน อัศวินแห่งแสงลูดี้นะครับผมก็คือ ตอนนี้ผมก็จะใช้ พี่ด้วนแดงนะครับเป็นหลักแล้วนะจากที่ได้มานะครับก็แน่นอนเราก็จะไปใช้ ที่จริงใช้เราจะไปใช้อีวานก็แบบก็อุตส่าห์ปั้นลูดี้ไปแล้วนะอะไรแบบนี้นะ <laughs> ก็เลยใช้ลูดี้ดีกว่านะครับ โอเค ก็ใส่เป็นลืมบอกเลยก็ใส่เป็นเซต ป้องกัน3นะครับผมแล้วก็บล็อก2ส่วน ไอ้ต่างหูแห่งความมุ่งมั่นนะครับอันนี้ผมเปลี่ยนมานะ เอาไปเปลี่ยนในร้านค้าผลิตนะครับไปเปลี่ยนต่างหูมาเปลี่ยนจากไอ้ต่างหูต่อสู้ที่ผมมี2อันเนาะ ผมก็เลยเปลี่ยนมาประมาณ3รอบผมก็เลยได้มุ่งมั่นมาก็เลย อ่ะใช้อันนี้ละกันเปลี่ยนประมาณ3รอบกว่าจะได้ หมดตังค์หมดของไปเพียบนะครับ โอเค ตัวต่อไป damage หลักครับผมเหมือนเดิมแต่ยกเว้นแค่ว่ามีชุดนะครับที่บวก8แล้วก็อัพขั้นอะไรล่าสุดอะไรผมจำไม่ได้แล้วแต่ก็ประมาณนี้นะครับ อาวุธ ก็เป็นขั้น5บวก20นะครับผมประดับก็ผสมผสมกันนะครับมีสร้อยคอ ไออวาแลนนะครับสร้อยคอคีแล้วเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็สร้อยคอที่แล้วก็แหวนที่เพิ่มความเสียหายนะครับ ต่างหูเป็นต่างหูยอดมนุษย์นะครับเนี่ยอันเนี้ยผมเอา อันเนี้ยที่ผมได้ซ้ำมาไปเปลี่ยนนะครับเป็นต่างหู ของที่ลูดี้ใส่อยู่เมื่อกี้นะครับ โอเค อ่ะตัวต่อไปนะครับผมที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือคารินนั่นเองครับผมคารินนี่ แน่นอนเอามาฮิวเอามาชุบนะครับถ้าเกิดแบบอุบิเหตุอะไรตายขึ้นมาก็แน่นอนครับว่าคาริน จะเป็นตัวที่จะแบกทุกอย่าง นั่นแหละครับผมประมาณนี้โอเคตัวต่อไปครับเชก็ ใส่เป็นเซต ใส่เป็นเซตเพิ่ม level skill นะครับเพื่อทำให้ตัวเชเองเนี่ย passive เวล skill เยอะๆจะได้ ulti ได้ไวๆพอ ulti ได้ไวๆก็จะ boost ulti ทั้งทีมนะครับไวมากๆแล้วก็ใส่สร้อยคอเหนือชั้นด้วยนะครับสร้อยคอเหนือชั้นนี่ ก็เป็นประโยชน์มากนะสำหรับการลงดาบนะครับผมก็เลยไม่เอาไปเปลี่ยนเอาไว้อย่างนี้แหละ แล้วก็ประดับต่างหูกับ แหวนนะครับเป็น ของลิซาเดียนะครับผมก็คือลดความเสียหายนะครับเชก็ อาจจะตายง่ายนิดนึงเราก็เลยต้อง ลดความเสียหายหน่อยนะเพราะว่า เชผมไม่ได้อัพศักยภาพเลย เห็นไหมส่วนรูดี้เต็มหมดแล้วนะครับ15เลเวลทั้ง3อย่าง เดียวโลนก็เต็มแค่2อย่างนะครับเต็มแค่พลังโจมตีกับป้องกัน ส่วนเลือดก็ยังผมว่ายังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ก็ยังไม่อัพเนาะ แล้วก็ คารินก็แหว่งๆนิดนึงนะครับ โจมตีขั้นหนึ่ง ไอ ป้องกัน2ขั้นเกือบ3ขั้นแล้วก็เลือดก็2ขั้นเกือบ3ขั้นเหมือนกันนะครับผม ประมาณนี้นะ โอเค สัตว์เลี้ยงอ่ะลืมบอกเลยสัตว์เลี้ยงก็เป็น นี่นะครับไอรีนนะครับผมหาสัตว์เลี้ยงตัวอื่นไม่ได้จริงนะ คือแบบโอ้โหอยากได้สัตว์เลี้ยงแดงมากครับพยายามแล้วพยายามอีกนะไม่ออกให้สักทีแล้วเปิดไปก็เยอะแล้วนะครับ รูปแบบก็เป็นรูปแบบ critical นะครับยอดฮิตที่ผมชอบใช้นะครับแล้วก็ ที่ผมเอาเชไปไว้ข้างหลังเพราะว่าแถวหลังเนี่ยจะได้เพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับเชยิ่งตีไวยิ่งตีได้บ่อยๆก็เท่ากับยิ่งเพิ่มเกรด ultimate ของเชเองให้เยอะขึ้นนะครับผมทำให้ทั้งทีมก็ ultimate ได้ไวนะครับประมาณนี้เนาะ โอเค mastery เออว่ะ mastery ผมน่าจะใช้เป็นผมดูก่อนผมลืมไปแล้ว นี่ครับ mastery ใช้เป็น rate นะครับ rate ก็คือ55 35เป็นป้องกันนะครับแล้วก็ นอกนั้นเป็นโจมตีหมดที่จริงมันใช้โจมตีหมดก็ได้นะ แต่ผมไอตัวฮิวบางทีมันก็ตายไง บางทีเราต้องปกป้องคารินปกป้องอะไรด้วยนะครับก็เลย นั่นแหละก็เลยใช้เป็นแบบเนี้ย damage มันพออยู่แล้วเพราะว่าบอสมันไม่มีความโกรธอะเนาะไม่มีคุ้มข้างไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเล่นแบบ safe safe ครับผมว่า safe ที่สุดก็จะเป็น55 35ป้องกันตอนนั้นก็โจมตีเดี่ยว เพราะว่า damage ที่ผมใช้เป็นเดลโลนเนาะสถานะผิดปกติก็คือเอา เป็นป้องกัน จะได้แบบกัน 5% เพราะเราทำ ulti บอสไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ส่วนพวก mastery 90 95 101ก็เดี๋ยวค่อยๆเก็บบี้ไปอัพเนาะ ยังไม่ต้องรีบเนาะประมาณนี้เนาะ โอเคครับผมก็ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมว่าผ่าน ผมเล่นประมาณไหนนะเผื่อจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่ยังไม่ผ่านได้นะครับ โอเคครับผมไปดูกันเลยดีกว่า
Where am I?
โอเคครับผม มา
I thought I traveled to another dimension.
ก็เริ่มก่อน คือมันจะนานหน่อยนะบอสตัวนี้ผมว่ามันตีนาน
I didn't expect to see someone else from another dimension.
นานมากเนี่ย skip ไปเลยครับชาเลออนเลือด30 ล้านครับผม เพราะผมใช้ damage ตัวเดียวด้วยแหละ
Sacrificed for the sacred experiment.
นี่ผมคุมคารินเป็นหลักนะเพราะว่า จะได้ลากเพื่อนๆออกมาได้นะครับ ปึ้ม ก็ skill นี้ก็หลบง่ายๆนะครับผมถ้า skill ไอ้เมื่อกี้มา เราก็ต้องเตรียมรับ skill ต่อไปครับผมคือ skill วงนอกวงในเนาะมันจะค่อยๆใช้นะครับหลบได้อยู่แล้วแหละ อันนี้ตีปกติไหมมันตีปกติแรงไงก็เลยต้องเอาเชมาช่วยฮิวนะครับ ส่วนคารินผมพยายามไม่ให้โดน damage นะเส้นแบ่ง skill เส้นแบ่ง skill เส้นแบ่งนะครับคือเราต้องสังเกตให้ดีๆว่ามันเล็งใครแต่คือเมื่ออันเนี้ยคือ ผมหลบไม่ทันนะครับเพราะว่าผมเผลออยู่ว่าปกติอะที่ผมลองเล่น มา 2-3 รอบอะ คือมันใช้ตอนประมาณสักเหลือ 70-80 เปอร์แต่คือที่แบบอยู่ดีไม่ก็ใช้ตอน 90 เปอร์ผมก็เลยหลบไม่ทันนะครับแต่มันมีเทคนิคในการหลบง่ายๆก็คือ วิ่งให้ทะลุตัวบอสไปเลย แต่คือแล้วส่วนใหญ่บอสจะไม่ค่อยเล็งตัวเป้าหมายเดิมนะครับสมมุติบอสผลักเมื่อกี้บอสผลักคารินออกมาเนาะ เป้าหมายต่อไปบอสก็จะเปลี่ยนครับเนี่ยกำลังเปลี่ยนเลยนะครับก็ไปเป็นหาเชเราก็ลากหลบครับผม เนี่ยก็หลบวิ่งหลบครับจะใช้ประมาณ3รอบง่ายๆคือ3รอบ แล้วก็ปล่อยตีปกติได้เลยครับผม นี่ก็ ใช้เซตเทพเนาะมันเป็นเซต Never Die อ่ะ ถ้า skill โลลูดี้มันอยู่ไงก็ไม่ตายนะครับ นี่กระแสความมืดก็หลบตามปกติหลบไวๆหน่อยนะตาย ก็โดนตีได้ครับมี double heal ชิวๆฮะชิวๆเนี่ยเส้นแบ่งอ่ะเราก็ลากหลบเลย3รอบนะครับนี่ก็หลบรอบที่2รอบที่3ก็วิ่งวนๆเนี่ยนะครับวิ่งวนๆ คือเอาจริงๆมันเหมือนจะหลบไม่ทันมันเดี๋ยวจะใช้ไวเนาะแต่ถ้าเราจับจุดได้อะผมว่ามันก็ มีเวลาให้เราหลบเยอะพอสมควรนะครับ นี่กระแสความมืดครับก็หลบออกมา หลังจากนั้นมันก็จะใช้วงนอกครับก็ลากเชเข้ามาข้างในด้วย จะสลับไปลากเชตัวเดียวก็ได้นะแต่ว่า ผมก็ ขี้เกียจเปลี่ยนตัวไปเปลี่ยนตัวมาเนาะบางทีมัน เราก็เลยลากทั้งทีมดีกว่านะครับยอมเสีย damage นิดหน่อยเพราะว่ามันไม่มีความโกรธอยู่แล้วนะครับไม่คุ้มข้างอยู่แล้วชิวๆนะ นี่กระแสความมืดแล้วก็ถอยนะครับ ต่อไปมันก็จะเป็น วงใน ตีก่อน ไม่มีฮะไม่มีวงในเฉย มาแล้ว เนี่ยก็ลากเข้ามา แล้วก็หลบครับวงนอกวงในวงในวงนอกอะไรของมันก็ไม่รู้นะ <laughs> ตีปกติแล้วก็ปล่อยๆไปครับชิวๆครับ ฮิวครับอันนี้อันเนี้ยใช้ท่านี้นะตึ้มโดนก็ไม่เป็นไรฮะ รูดี้ผมอึดมากนะ เชโดนนี่คือเกือบตาย รูดี้ยังไม่ตายยังรอดอยู่ แต่คือถ้าจังหวะเนี้ย ถ้าใครที่ทนไม่ไหวจริงๆก็ผมว่าก็เล่นยากอยู่พอสมควรเนาะ เราต้องเป๊ะในการหลบนิดนึงนะครับ ไม่ก็ถ้ามันง่ายถ้าง่ายที่สุดก็คือทุกตัวต้องยอมโดนตีอ่ะ คือต้องอยู่ ต้องจัด position เป็นเนี่ยอยู่ใน4ตัวต้องกองอยู่ตรงตำแหน่งเดียวกันนะครับเราจะได้หลบได้ง่ายๆเนาะคืออันนี้มันจะหลบยากหน่อยเพราะว่าเรากระจายกันอยู่ อันเนี้ยเราก็ลากหนีได้ ลากไม่ทันนี้อ่ะ <laughs> ลากไม่ทันนะ นี่พอเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนเป็นรูดี้โอเค คือถ้าใส่เดโรอีกทีผมว่าก็ไม่รอดนะเดโรแต่เราก็ชุบได้ไงเรามีเชนะครับผมที่ คอย boost ulti ให้ตลอดแต่ที่สำคัญคือคารินเนี่ยแหละอย่าโดน ผมจะให้ความสำคัญกับคารินที่สุด คือถ้าคารินตายคือทุกอย่างจบ ส่วนพวกนี้จะตายก็ไม่เป็นไรเนี่ยคารินห้ามตายก็พอ ทีมดาบหลบไม่ทันนะ เนี่ยเราก็หลบหลบทันครับรอบนี้มีอีกรอบนึงแล้วก็ปล่อยข้างหลังได้เลย นี่ครับประมาณนี้นะ คือบอกตรงๆเลยว่ามันเป็นเกียร์แบกอ่ะมันไม่มีอะไรนะครับ <laughs> แล้วไม่รู้ด้วยนะว่าบอสจะใช้ skill อะไรตอนไหน ผมแบบมอง pattern มันไม่ออกนะ ต้องดูท่าทางบอสละมั้ง แต่ว่าถ้าเอาจริงๆส่วนใหญ่เราก็มองตัวบอสอยู่แล้วเนาะว่าบอสมันออกท่าอะไร เนี่ย ลากหลบลากทะลุมาแล้ว ตึง ทะลุหนี3รอบครับผม แล้วก็ปล่อยตีปกติครับ ชิวๆตีไปเรื่อยๆ ก็ระวังฮะระวังคารินโดน damage นะ เพราะว่าผมว่าบอสมันตีแรงเนาะ ไอ้ท่าเนี่ยแรงไอ้ท่าที่มันแบบ เอาดาบขึ้นมาจากพื้นนะผมว่าโคตรแรงเลย นี่อันนี้เราก็หลบได้ครับผมหลบทันครับตั้งสติให้ดีๆ ค่อยๆหลบครับ แล้วก็ปล่อย แป๊บเดียวก็เหลือ12ล้านแล้วครับเล่นไปเพลินๆ ชิวๆฮะเพราะเชอยู่ข้างในอยู่แล้ว ตีไปเรื่อยครับ ตึม เราก็หลบได้ สบายมาก แต่ถ้าโดน skill คือตายเลยนะผมเคยลองโดนแล้ว ตอนแรกผมแบบถ้ามันโดนแล้วมันไม่ตายผมก็จะยืนวัดหรอก โดนแล้วผมตายไงผมก็เลยไม่วัดละ <laughs> ลองหมดแล้วลองยืนวัดลองอะไรหมดแล้วว่า มันพอที่จะทนได้ไหมบางทีก็ขี้เกียจหลบ พอลองแล้วปุ๊บคืออัศวินหายไปเลยก็เลยอ่ะ หลบก็ได้ ประมาณนี้นะครับ เหลือ9ล้านแล้ว หลบ นี่หลบไม่พ้นนะดีฮะที่คารินไม่กระเด็นนะครับ แล้วคือลูดี้มันลิงก์อยู่ไงโดน damage กัน เพียบ ครับ นี่สุด พอถึง สุสานคมมีดนะครับ คุณเห็นอะไรไหม ตัวที่โดนนะครับตัวที่โดน ตอน 30% มันจะใช้สุสานคมมีด ตัวที่โดนของผมคือลูดี้ขนาดหลบมาแล้วมันโดนแล้วมันมี delay แล้วก็เชนะครับตัวที่โดนอยู่จะขึ้นสถานะว่า เดินช้านะครับผมเพราะฉะนั้น ทำยังไงก็ได้ให้ พยายามลากตัว ซับลากคารินอ่ะหลบให้ทัน ถึงไอ้สองตัวนี้ตายจะได้แบบชุบได้นะครับแต่ผมอันนี้ผมรู้นะว่ามันจะมาตำแหน่งไหน อารมณ์เหมือนในดัน8ที่ให้ขัดนะครับผมเราจะใช้เมลคีขัดใช้ ใครวะหมิงมาขัดก็ได้นะครับผมแต่ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะเนาะ ก็เลยไม่เอามาขัดนะครับสบายๆมันใช้แค่รอบเดียวใช้ตอน 30% รอบเดียว ดูดีๆก็พอครับผมไอ้สุสานคมมีด เพราะว่าถ้ามันใช้แล้ว สุสานคมมีดถ้ามันใช้แล้วคือถ้าสมมุติคารินโดนหรือว่าแล้วเราอยู่ในตำแหน่งที่ไม่สวย อะไรแบบนี้อยู่ในตำแหน่งที่บอสจะต้องมาปุ๊บแล้วก็ใช้ไอ้ท่าแบ่งแยกอะ ตายหมดทีมนะครับเล่นใหม่นะครับแล้วเล่นอย่างนานเลยดูดิ เพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะครับช่วง 30% เป็นแบ่งครับหลบได้ตีคารินหลบง่ายเลย ชิวๆครับ อีกรอบนึงนี่ โอเค แสงความมืดก็หลบครับหลบตามปกติค่อยๆตีค่อยๆหลบนะ อย่าเผลอครับอย่าเผลอ ถ้าใช้2 damage ได้ก็จะไวกว่านี้เยอะมากเลยนะครับแต่ก็ มันชอบตายไงมันก็เลยแบบไม่ไหว ไม่เป็นไรโดนอะไรก็โดนไป ของเช ลากของเชหลบไม่ทัน ชิวๆครับปล่อยตีต่อ จะหลบครับ ส่วนใหญ่จะเดินหลบทันอยู่แล้วเนาะถ้าเป็นไอ้ท่าวงเล็กวงข้างในนะส่วนใหญ่จะหลบทันอยู่แล้ว เหลือเลย 900,000 แล้วครับผมก็สบายๆแล้วยังไงก็ผ่านแล้วมั่นใจยกเว้นว่า เราจะ โดนไอ้ท่านั่น3รอบ <laughs> หรือไม่ก็ท่านี้นะครับโดนก็ตายนะครับต้องระวัง เรียบร้อยครับผมสำหรับ บอสในกระดานสุดท้ายของ เมลคีนะครับ ก็คือ เหมือนตอนแรกเกาหลีเขาจะให้
A pathetic excuse for a vessel.
เมลคีเป็นตัวขัดบอสชาเลอ
How did you expect to obtain the power of destruction?
อสใช่ไหมแล้ว คนบ่น ก็เลย
Though I suppose it's not too bad.
ต้องเอาหมิงมาขัดด้วยอีกตัวหนึ่ง อะไรประมาณนี้นะ
I'm sure I'll find some value working with this.
เท่าที่ผม รู้มานะ
You should feel honored to be a subject of the great Mercure's experiment.
โอเคครับผมก็จะเป็นเนื้อเรื่องเมลคีนะครับให้เราเข้าใจตัวละครมากขึ้นนะครับว่า
Now then,
เมลคีมันจะเอา
what power is leading me to the future?
ไอคนที่เรา พามาด้วยเนี่ยไปทดลองตลอด เวลานะครับผม
And what is the power of destruction in this place?
มันจะ อะไรจะขนาดนั้นมันจะบ้าการทดลองอะไรขนาด
I'll uncover all of it. <laughs>
โอเค ก็ จบไป
Really? Now I need to deal with this too.
โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ แนวทางเนาะแนวทางสำหรับการเล่น กระดานเมลคีนะครับผมก็ ลองดูแล้วกันว่าไหวไหมคือถ้าบางคน ที่เกียร์น้อยๆก็อาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับอย่างพวกแบบ ถ้าแสนต้นๆ แต่ก็น่าจะผ่านได้นะถ้าระดับสักแสนนึงผมว่าก็น่าจะผ่านได้ แต่น่าจะใช้เวลานานสักหน่อยนะครับหรือไม่ก็ลองปรับ ไอ้ passive ให้เป็นป้องกันดูก็ได้นะครับผมเพราะว่า มันไม่มีคุ้มข้างยังไงมันก็ชิวๆอยู่แล้วนะครับเล่นไปหลบไปเล่นไปหลบไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมกระดานคริสนะครับผมน่าจะทำไอ้พวกนี้แหละผมรู้จะทำคอนเทนต์อะไรลงนะฮะก็เดี๋ยวจะลงทำกระดานคริสลงด้วยนะครับ ด่านสุดท้ายนะครับที่เจอซักคิวบัสนั่นเองนะครับผม โอเคไปเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ